เบิ่งหน้าเจ้าของแล้วเนี่ยค่ะรู้สึกว่ามันแต่งหน้าแล้วบ่ smooth บ่มีความ balance ปัญหากระก็มีอะค่ะก็แต่งไปมั่วๆไปซะละเบิ่ง YouTube แน่เปิดเบิ่งหมู่แน่ไปจั่งซั้นค่ะคิดว่ามันก็บ่ได้ 100% แหมค่ะ
56
ยังไม่เยอะเลย อาจารย์สอนเยอะสุด 82 ปีอะคุณแม่ ตอนมาขับรถมาเอง ตอนกลับรถโรงพยาบาลมารับ
ถึงขั้นตอนลงเบ้าตาแล้วค่ะ ขัดเบ้าตาค่ะ คัดแล้วก็สวยงามกว่าเก่าค่ะ before after ได้เลยแม่จ้า สนุกสนานมาก อาจารย์สอนเฮฮามีความสุข ทุกคน happy มากเลยค่ะ แล้วก็ได้ความรู้เยอะมาก แต่งเสร็จแล้วก็สวยงามประทับใจมากๆเลยค่ะ เทคนิคทุกอย่างเป็นเทคนิคที่เขาสามารถเอาปรับไปประยุกต์ได้เมื่อนี้ประทับใจทีมงานอาจารย์แล้วก็เพื่อนๆในคลาสมากๆเลยค่ะ เป็นกันเองแล้วก็สนุกสนานตลอดทั้ง 4 ชั่วโมง 5 ชั่วโมงนี้เลยค่ะ
อยากสวย อย่ารอช้า รีบมาหาอาจารย์ปิงปองค่ะ